ในที่สุดเราก็ได้มา ตุนหวงโปกวนค่ะ คือตอนแรกก็แบบ ฟูกเดี๋ยวพี่จะออกไปถ่ายตลาดกลางคืนนะ เดี๋ยวพี่จะรอให้ไฟมันติด แต่แบบ สองทุ่มแล้วทุกคน ทุกคนดูฟ้า คือแบบ สองทุ่มยังไม่มืดอีกเหรอ เขาไม่ใช่เป็นซุ้มประตูเฉยๆ แต่เขาเป็นซาโจทาวเวอร์ทุกคน และนี่คือ ว้าว วิวมุมสูงตลาดกลางคืนซาโจทุกคน ทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงตุนหวงโป๋กวนค่ะ ที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวมประวัติความเป็นมาในเมืองตุนหวงเลย ซึ่งจอยอะตั้งตาตั้งตารอดูมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
观众朋友们，暑期旅游高峰，敦煌博物馆进馆人数。
เราเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ตุนหวงโป๋กวนแล้วทุกคน พอเข้ามาบรรยากาศในพิพิธภัณฑ์คือแบบคนแน่นมากเลยอะทุกคนคือแบบ ด้วยความที่ถ้าเราอยากเห็นประวัติศาสตร์ที่ไหนยังลึกซึ้งนะคะ เราควรจะเข้าพิพิธภัณฑ์เมืองนั้น แต่ว่าอันนี้คือคนแน่นมากเก็บบรรยากาศเท่าที่ได้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพไปฝากกันค่ะ ด้วยความที่ตุนหวงนะคะ เป็นทางผ่านของเส้นทางสายไหมทำให้งานศิลปะ แล้วก็งานเกี่ยวกับ ศาสนานะคะ จะมีวัฒนธรรมที่ผสมผสาน ตาม ทางของเส้นทางสายไหมเนาะก็จะมี ของใน เส้นทางสายไหมด้วยอย่างเนี้ยค่ะเนี่ย Pottery Box เป็นภาชนะ Pottery Table นะคะ ในยุคเว่ยและจินค่ะ ตรงนี้นะคะจะแสดงในช่วงของยุคสุยและยุคถังนะคะ ยุคถังเนี่ยเป็นยุคที่ การค้าบนเส้นทางสายไหมเจริญรุ่งเรืองมากค่ะ ดังนั้นก็จะ มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับทางฝั่งยุโรปแล้วนะคะ เส้นทาง สายไหมในช่วงยุคราชวงศ์ถัง เชื่อกันว่าในยุคราชวงศ์ถังนะคะ การค้าของทางสายไหมเนี่ยไปถึง กรุงเวนิสนะคะ ที่อิตาลีนะคะ ในบางตำราก็จะบอกว่าไปถึง ทางเนเธอร์แลนด์นะคะ อันนี้เป็นเสาดอกบัวนะคะ อันนี้เป็นม้า และอันนี้ คือมังกรในยุคราชวงศ์ถังนะคะ ตรงนี้ราชวงศ์ถังหมดเลย เขาบอกว่าเป็น Heavenly King นะคะ นี่เป็นศิลปะยุคราชวงศ์ถังนะคะ ตรงนี้เป็นยุคหมิงแล้วนะคะ ยุคหมิงแล้วก็เป็นยุคชิงนะคะ พอหลังราชวงศ์ชิงก็ เป็นช่วงที่ถ้าเป็นราชวงศ์ชิงก็คือ วังทางเหนือจากเซินหยางอะค่ะ ที่มายึดปักกิ่งจากราชวงศ์หมิง ตรงนี้ยังเป็นงานกระเบื้องเคลือบในราชวงศ์หมิงอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นพุทธศิลป์สมัยราชวงศ์หยวนนะคะ ตรงนี้เป็นราชวงศ์เซี่ยนะคะ ตรงนี้เป็นแบบจำลองตุนหวงในช่วงยุคราชวงศ์ชิงนะคะ ตรงนี้เป็นช่วงราชวงศ์ชิงนะคะ ราชวงศ์ชิงเนี่ยมีที่มาจากพวกหนี่เจินทางเหนือนะคะ จะมาจากโซนเฮยหลงเจียงค่ะ จากศูนย์กลางก็คือเมืองฮาร์บินที่ จอยเรียนภาษาจีนอยู่นะคะ ดังนั้นที่นั่นจะมีประวัติ เยอะ เกี่ยวกับพวกหนี่เจินนะคะ ถ้าวังหลวงทางเหนือของหนือจนก่อนจะมาชิง วังหลวงกู้กงที่ปักกิ่งก็คือกู้กงเซินหยางค่ะ ถ้าชอบประวัติศาสตร์ในยุคของ ราชวงศ์ชิงนะคะ แนะนำให้ไปแวะเซินหยางหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นราชวงศ์ชิงเข้มข้นเลย นี่เขียนไว้ว่าคำสั่งของจักรพรรดิในสมัยราชวงศ์ชิงนะคะ ตรงนี้เป็นเหรียญ ในช่วงราชวงศ์หมิงชิงนะคะ บริเวณทางออกมีของฝากของที่ระลึกเต็มเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของตุนหวง ตอนนี้คือเวลาสองทุ่มนะคะ ที่ตุนหวงมณฑลกานซูประเทศจีน ซึ่ง ฟ้ายังสว่างอยู่เลยทุกคน คือตอนแรกก็แบบ ฟูกเดี๋ยวพี่จะออกไปถ่ายตลาดกลางคืนนะ เดี๋ยวพี่จะรอให้ไฟมันติด แต่แบบ สองทุ่มแล้วทุกคน ทุกคนดูฟ้า คือแบบ สองทุ่มยังไม่มืดอีกเหรอ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวทาเก็บบรรยากาศรอบๆตลาดกลางคืนซาโจให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวพอเขามืดก็เก็บ อีกรอบนึงนะคะ ไม่เป็นไรเราเดินหลายรอบได้ เราก็จะหาของกินไปเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างนี้ แก้วมันจะดูป่องๆหน่อยนะ เดี๋ยว ถ้าบีบถ้าปลุกใช้เอฟเฟกต์บีบให้ไม่ได้ก็คงจะแบบเนี่ยแหละแก้มจริงป่องแค่ โอเคทุกคนด้านหน้านี้ เราจะสังเกตซุ้มประตูนี้ ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตลาดกลางคืนซาโจแล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเจอที่ตลาดเลยนะ ด้วยความที่ตลาดกลางคืนซาโจกว้างมากทุกคน ตอนแรกก็เดินเดินมาเขาบอกใกล้นิดเดียวจนกระทั่งเห็นข้างหลังแล้วก็อ้าวเราเดินเลียบกับตลาดกลางคืนมาตลอดเลย คือคือเขาจะมีโซนที่เป็นร้านค้าทุกคนแล้วก็มีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างในด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศรอบๆนอกก่อนนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจไหม แล้วเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินกันค่ะ เราอยากบอกว่ามีวัตสันแหละทุกคน เราไม่น่าแบกของมาเยอะเลยดูสิ และข้างๆคือ เค เอฟ ซี ค่ะ คือตอนแรกเราก็กลัวว่า เออ มาที่ที่ไม่คุ้นจะหาของโลชั่นอะไรไม่ได้ เมื่อวานน่ะ ก็เลยไปแบบไปแบกไปซื้อเตรียมไว้และปรากฏว่ามีค่ะ มีวัตสันดังนั้น ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องตุนมาเยอะเหมือนจอย อุ้ยกิมมิกตามพื้นเขาก็ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวอยากให้ดูจัง ดูสิทุกคน เฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ คือหน้าไปแล้วอ่ะ จะข้ามไปช็อปเลยดีไหมนะ สิจะถึงซุ้มประตูแล้ว นี่ค่ะ ตลาดกลางคืนซาโจถึงแล้วทุกคน คือ ใกล้โรงแรมจัดทุกคนเดินตอนแรกเดินจะเดินผ่านแล้วจนกระทั่งเห็นคนเยอะๆแล้วก็อ๋ออยู่ตรงนี้เองตลาดกลางคืนซาโจไปดูกัน ทุกคนคือตอนแรกจอยจะแวะเข้าตลาดกลางคืนซาโจแล้ว แต่ว่าตอนข้ามถนนมา เจอกับรูปปั้นทางด้านนู้น เดี๋ยวไปเดินดูเล่นกันก่อนเผื่อมีอะไรน่าสนใจ เราเป็นคนซนๆไงเวลาแบบไปเมืองไหนเห็นรูปเห็นนู่นนี่ข้างทาง ชอบวนไปถ่ายรูปเล่นทุกคนมีใครเป็นเหมือนกันบ้าง คือแบบมาแล้วอ่ะ มันไม่อยู่ในคู่มือไกด์บุ๊กหรือแบบไม่มีคนรีวิว แต่เราเห็นเราก็แบบสนใจอะทุกคนเราก็ต้องเข้าไปดูจริงไหม ไปดูกันดีกว่า ตรงนี้แหละทุกคนเมื่อกี้เราข้ามถนนมาเราเห็น เดี๋ยวไปเดินดูใกล้ๆกัน เราลองถามคนแถวนี้มาทุกคนแล้วเขาบอกว่าเป็นแค่ สี่แยกธรรมดาและรูปปั้นธรรมดา แค่สวยเฉยๆ โอเค เดี๋ยวเราม้วนตัวหมุนกลับไป ปิ้ง ทางนี้ กลับไปตลาดกลางคืนซาโจนค่ะ ตอนนี้เดินกลับมาหน้าตลาดกลางคืนซาโจนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นในตลาดกันว่ามีอะไรน่าสนใจน่ากินบ้าง กว้างมากทุกคน เขาไม่บอกด้วยว่าเราอยู่ตรงไหน แต่มีประตูนี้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  อือไปผจญภัยเดี๋ยวเราจะไปหาของกินไง เราไปของกินนี่แหละทุกคน ต้องบอกว่าตลาดกลางคืนซาโจเนี้ยเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ สาม เอ นะทุกคน คือจีนเขาจะแบ่งระดับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย มีสีให้ตาไม่นิ่งเลย ทุกคนจะเห็นล็อกแรกมาก เพราะว่าแบบของกินซ้ายขวาเลยอะไว้เดี๋ยวเราจะ แพนให้ดูนะ แต่ว่า อุ๊ยมา ไปดูด้วยกันดีกว่า ไปดูพร้อมจอยเลยเนาะ เดี๋ยวหันให้ดู อันนี้คือ เห็นหน้าทุกคน ของกินหายไปไหนแล้ว เป็นของอบแห้งอ่ะทุกคน เท่าที่เราเห็นตอนนี้นะ เนี่ยมีขายสี่ห้าร้านแล้วเป็นพวกแบบ เป็น เกากี้ลูกเกดและผลไม้ต่างๆ ซึ่ง อืม อู้เป็นผลไม้อบแห้งรัวๆเลยอะทุกคน แล้วก็เป็น นมแพะ มีเป็นผลไม้อบแห้งเยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็เป็น หมวกเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผลไม้ ผลไม้มีความคล้ายไทยนะ ไม่ค่อย ยังไม่เจออะไรที่แบบไม่รู้จักเท่าไหร่ อืม อืม นี่คือ เอออันนี้แปลก แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร เดินมาสักพักแล้ว เจอแต่ผลไม้อบแห้ง จอยจะเดินผิดโซนนะ เดี๋ยวไปเดินดูไปเรื่อยๆต่อกัน เนี่ยช่วงเนี้ยไปไหนในจีนก็จะเจออันเนี้ยเยอะทุกคน เนี่ยช่วงเนี้ยไปไหนในจีนก็เจออันนี้นี่ อุ้ย ชาไทยทุกคน ไว้ใจได้ไหมนะ ลองไหม แต่ผิดหวังกับชาไทยที่นี่มาเยอะนะ เดี๋ยวลองดู หรือยังไงดี มีบาร์บีคิวด้วยอ่ะ เอาไงดีนะ อุ้ย อุ้ยมีของน่ากินเยอะเหมือนกันนะฟูก ฟูกแบบพี่จอยครับ ใช่ฟูก พี่พี่หิว พี่หิวโหย พี่ยังหาของกินอยู่ ฟูกบอกว่า ฟูกเห็นพี่จอยกินไม่หยุด อุ้ยด้วยความที่อยู่จีนมาสักพักแล้วอะรู้สึกว่าของกินเขาจะมีความคล้ายกันในหลาย ๆ เมือง ต่างกันที่แบบเผ็ดกว่าหรือว่า เครื่องเทศแรงกว่า หรือว่าชากว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ได้ต่างกันมากสำหรับจอยนะ แต่ว่าบางอย่างคือว้าวเลย บางอย่างมันเมนูที่แบบเฉพาะที่นี่เท่านั้นอะไรเงี้ย ซึ่ง ทำไมเป็นทุเรียนล่ะ ตอนแรกอะ จอยเห็นคนลุม ตอนแรกจะเดินมาแล้วปรากฏว่าเป็นทุเรียนอบชีส ทุเรียนอบชีสนี่คือ ที่นี่แพงมากนะทุกคนแล้วเป็นทุเรียนแบบจี๊ดนึงแล้วก็ชีสเยอะๆถ้าเป็นบ้านเราก็ ทุเรียนบ้านเราดีกว่านะ เราจะเก็บ ใจกลับไปกินที่บ้าน อันนี้เรามากินของที่แปลกๆกัน อุ้ย มีชื่อด้วยอ่ะต้นหวง ต้นหวงเนี่ยชื่อห้ามปีน จอยกำลังคิดว่าเมื่อกี้จะเดินผิดโซน เพราะว่าเดินออกมาสักพักหนึ่งมีความคึกคักมากกว่าที่เดินเมื่อกี้ เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยแต่ออกเป็นแนวของฝาก ออกเป็นแนวของฝากของที่ระลึกแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองดู ของจะเป็น แนวเนี้ยทุกคน เป็นเหมือนพวกของแกะสลัก อันนี้คือสลักชื่อพวกตาประทับอะค่ะ อันนู้นเป็นไม้ธรรมดาเลย ไม้สลัก อุ้ยที่นี่สลักชื่อด้วยอะ ด้วยความจอยเรียนเขียนพู่กันเนาะ ก็จะแบบ กัน คือด้วยความที่จอยเรียนเขียนพู่กันเนาะ ก็คือตอนที่อยู่ที่ไทยอ่ะ หาร้านสลักชื่อที่เป็นตาประทับของจีนอ่ะ หายากมากเลยทุกคน แต่ว่าที่นี่คือมีเยอะ อุ้ยมีแนวแบบ มีตะเกียงด้วยอ่ะ อันนี้หวี หวีเจอทุกเมืองนะคะอันนี้ โอ้อันนี้อันนี้ อันนี้มีแค่ที่นี่แหละ อุ้ย เริ่มเป็นของ ที่ระลึกที่อยากได้แล้ว เดินมาเรื่อยๆทุกคน แล้วก็พบว่า อืม กลับไปโซนของกินดีกว่า เริ่มหิวแล้วอะเราก็มาเป็นของฝาก ของฝากกินไม่ได้ เดินมาได้นิดนึงทุกคน และเราก็พบว่านี่แหละที่ของเรา ของกินเต็มเลย ไปหาอะไรกินกันดีกว่า มีที่นั่งกินด้วย เอาล่ะ นี่แหละ ที่เหมาะกับเรา พอเดินเดินมาทุกคนเราเจอตัวนี้ คิดถึงที่ลี่เจียงเลยอะตอนไปลี่เจียงอะ ไปลี่เจียงได้กินตัวนี้ด้วยทุกคนเหมาหนิว ยังคง ยังคงตามหาของกินที่อยากกินอยู่นะคะ เจอแต่แบบ ขายทีสิบไม้อ่ะ ไม่ไหวอ่ะสิบไม้เยอะไปอ่ะ เราอาจจะยังเข้าไม่ถูกซอย เพราะเราเห็นซอยข้างๆก็มีทุกคนมีจริงๆไป ซอยข้างๆ ดูความคึกคักตรงนั้นสิทุกคน นี่แหละ เราต้องการคึกคักของของกินแบบนี้ไป หาอะไรกินร่าเริงขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ของกินแล้วจะแบบดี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 ที่ไหน คิดอยู่ว่า ไม่แน่อาจจะซื้อกลับไปกินโรงแรม เพราะว่าคนแน่นเหลือเกิน ด้วยความนั่งคนเดียวด้วยอ่ะ เราไม่สามารถซื้อไปลองไปลองไปลองได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาของมากินที่โรงแรมดีกว่า 你好，红玉羊头小鸡爪。 อุ้ย หัวแพ้ทุกคน เอาล่ะ อุ้ยอันเนี้ยน่าลองอ่ะ มาเป็นถ้วยเล็กๆคืออะไรอ่ะ หนิวโล อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้กลับไปอันหนึ่ง ความคึกคักของตลาด โอเคเราตัดสินใจแล้วหนึ่งอย่าง เดี๋ยวรอดูว่าจะเอาอะไรไปอีก ด้วยความแบบ น่าลองหลายอย่างทุกคนแต่ว่ากระเพาะเราเล็ก เราต้องเลือกสิ่งที่เราอยากกินที่สุด เพราะจะชอบแบบอิ่มแล้วแล้วก็เจอของน่ากินเรื่อยๆ ถ้าฟุกอยู่ด้วยอ่ะ พี่จะไม่เครียดอย่างนี้เลยเพราะว่ามีฟุกอยู่ไง อันนี้พี่เดินคนเดียวฟุกคิดถึงฟุกจังเลยอ่ะไม่มาช่วยพี่กิน ฟุกบ่นแล้วเนี่ย แล้วฟุกก็น้ำหนักขึ้นไงครับพี่จอยให้ฟุกกินอยู่ได้ โอเคทุกคน โดนก่อนเลยร้านนี้ สรุปเอาอันนี้กลับบ้านทุกคน มันคืออะไรสักอย่างโล แต่ก็น่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยแต่ไอร้อนแบบสุดๆไปเลย ให้เขาสแกนอยู่ ได้แล้วทุกคน ยี่สิบแปดหยวน มาแล้วของเรา เดี๋ยวเขาจะเทใส่อันนี้ให้ เรียบร้อย กลับไปแล้วหนึ่งอย่าง อ่า โดนแล้วทุกคนหนึ่งอย่าง เดี๋ยวไปโดนอย่างอื่นอีกแล้วกันไป คือจะบอกว่าของน่ากินรอบๆเต็มเลยนะ ให้ดูก่อนข้างหลังเนี้ยคือแถวยาวมากทุกคน เขาต่อคิวรอเนื้อแบบปิ้งย่าง อันนี้คือคนกินแล้วเขามาเสียบทิ้งหน้าร้านอ่ะ อย่างยาวอ่ะ เดี๋ยวไปหาเนื้อย่างเสียบไม้กิน อุ้ยดูดิ ไปดูก่อนแล้วกันว่าเขาขายอะไรแต่มาโลนะ โอ้ยน่ากินจัง ดูดีมากเลยอ่ะ เขามีซาลาเปาด้วย มันคืออันนี้นะทุกคน เนื้อลาเสียบไม้ ไม้ละสิบห้าหยวน ไปค่ะ ทุกคน สิบห้าหยวนโดนไปแล้ว เอสยา โหทุกคนดู ที่เนี่ยเวลามีคนกินอ่ะ เขาจะเอาไม้เสียบไว้หน้าร้านโชว์ว่าแบบวันนี้มีคนกินเยอะอะไรเงี้ย เขามีแบบนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยแล้วแบบนี้ก็ดูดี ลองดีไหมนะ เป็นเนื้อลาทุกคน ลองดู 这个这个再来一个吧。อ่า มาอีกอันหนึ่ง เจ๊จ้า คือเริ่มเยอะแล้วนะ แต่ว่าก็ยังอยากได้อีก เดี๋ยวขอหาอีกสักนิดนิดหน่อยหน่อยละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปกินที่ห้องกันค่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เราไม่ได้กินเนื้อตัวจามรีได้บ่อยๆนะคะ ดังนั้น จัดไปค่ะ เป็นขนมจีบนะ เราจะเอาอันนี้นะคะ โอเคทุกคน อยากบอกว่าเต็มไม้เต็มมือเลยทุกคน เดี๋ยวกลับไปกินที่ห้องแล้วกัน เพราะคนแน่นมากๆเลยอ่ะ โอเค ปิดท้ายด้วยซาลาเปาของ วัวนี้นะคะ วัวขนเหมาหนิว ไทยก็เรียกจามรี บอกจะกลับแล้วทุกคน แต่ว่า อืม จะกลับจะกลับหลายรอบแล้ว เราก็ซื้ออันนี้มานะคะ สามหยวนเอง โยเกิร์ตแท้ตุนหวง มาลองกันนะ เขาบอกว่าเป็นรสชาติเก่าแก่ของตุนหวงนะคะ ซุ้มประตูเดินขึ้นไปได้ด้วยทุกคนเพิ่งเห็น นี่คือบรรยากาศตลาดกลางคืนซาโจนะคะ พอมีไฟก็จะวิบวับวิบวับ แน่นอนว่าเห็นสะพานขึ้นได้เราก็ต้องขึ้นนะคะ เป็นทางเดินขึ้นไปเป็นซุ้มประตู แล้วก็เป็นสะพานเล็กๆข้ามไปฝั่งตรงข้าม ตรงข้ามแบบอย่างนี้นะ ขึ้นซ้ายลงขวา <laughs> คือแบบ ซาโจทาวเวอร์ เขาไม่ใช่เป็นซุ้มประตูเฉยๆ แต่เขาเป็นซาโจทาวเวอร์ทุกคน และนี่คือ ว้าว อุ้ย วิวมุมสูงตลาดกลางคืนซาโจทุกคน อุ้ย happy พอเปิดไฟแล้วสวยมากอะทุกคน ถ้ามาตุนหวงก็มาแวะนะ พลาดไม่ได้จริงๆอันเนี้ย ได้ของเต็มเลย เดี๋ยวเราขอตัวกลับโรงแรมก่อนนะคะ ตอนมาถนนยังไม่เปิดไฟ ตอนนี้เปิดไฟแล้วทุกคน อุ้ยเปิดไฟแล้วสวยมากเลยอะ กลับมาถึงห้องแล้วทุกคน แล้วเรามาลองกินกัน ต้องบอกว่าซุปอย่างแรกเลยซุปอะคือกังจือโร่อะกังจือเนี่ยแปลว่ากระปุกทุกคนดังนั้นเราไม่แน่ใจว่าคือเนื้ออะไรนะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปกินตอนท้าย เรามาลองเริ่มจากเนื้อลาก่อนค่ะ นี่คือเนื้อลาเสียบไม้นั้น ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกที่กินเนื้อลา เนื้อลาเนี่ยออกเสียงว่าหลู ทุกคนดูดิ เคี้ยวนานขนาดนี้ เหนียวอะคะ อืม รสไม่แย่ เหนียวมาก เคี้ยวนาน แต่หนึบ แล้วก็มีรสชาติเข้มข้น รสคล้ายๆเนื้อวัว แต่ว่ามีกลิ่น กลิ่นแรงหน่อยเหมือนเนื้อม้า อ่ะ ต่อไป นี่คือซาลาเปาเหมาหนิวค่ะ เหมาหนิวอะแปลว่าจามรีทุกคน แต่นี่คือเหมาหนิวเปาจื่อทุกคน อืม ชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะ ให้ดูไปเลยไหมอ่ะ อืม อืม คือจะบอกว่าเหมาหนิวอะทุกคน รสฉ่ำมาก อร่อยกว่าแบบปิ้ง แบบปิ้งอะแห้งไปหน่อย ที่เราเคยลองกินนะ เราเคยไปกินที่ลี่เจียง แล้วเรารู้สึกว่าแบบปิ้งมันแห้งไป คือแบบนี้อร่อยกว่า ซาลาเปาเหมาหนิวอะ อร่อยกว่า อ่ะเรามาลองอันต่อไป นี่คือ ปิ่งที่เป็นเนื้อลาสับอยู่ข้างในค่ะ แง้มให้ดู เนื้อแบบเนื้อแน่นนะ มีเป็นพริกหยวกสับปนมาด้วยค่ะ พอเนื้อลาสับอะทุกคน ลืมความเหนียวของเนื้อลาที่เป็นแบบแบบชิ้นตรงนั้นไปเลยอะ พอเขาสับมาให้อะ เหมือนมันแก้จุดอ่อนอะ แล้วเขาสับพริกเขียวมาด้วยอะ พอเป็นพริกหยวกเขียวอะ กลิ่นพริกกับกลิ่นของเนื้อลาผสมกันพอดีเลยแบบ หืม อร่อยมาก อร่อยจริง เรามาต่อที่กังจือโร่นะคะ คือไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไร เพราะกังจือแปลว่ากระปุก โล่ก็แปลว่าเนื้อ ซุป ซุปโอเคนะ ทีนี้แหละ เนื้อเนี้ย คือเนื้ออะไร มีกระดูกแบบนี้ จะว่าเนื้อวัวนะทุกคน คิดว่า เอ๊ะ แต่ก็ไม่แน่ เดี๋ยวนะ ขอชิมอีกคำ มีไขมันแบบนี้อาจจะแกะ ไม่แน่ใจทุกคน ฟันธงยากมากเลยอะ ดีงาม แต่ว่าทั้งซุปก็คือมีมาประมาณไม่กี่ชิ้นนะ เนี่ยกระดูกเน้นๆ กระดูกอ่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไร แต่เดาว่าเนื้อวัวนะคะ เพราะว่ากลิ่นไม่แรงเท่าแพะ อร่อยให้ผ่าน ถ้าใครมาแล้วอยากลองความกิมมิคของเขาอยู่ที่การกินในกระปุก แล้วเอากระปุกแบบตั้งไฟเลย แล้วเอาจากตั้งไฟร้อนๆอ่ะ มาถือ แล้วก็กิน เขาจะมีถ้วยรองให้ทุกคน กันร้อนมือ ซึ่งก็ร้อนมืออยู่ดีแหละ ถ้วยไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ อย่างสุดท้ายที่ซื้อมาลองค่ะ นั่นคือ เขาบอกเป็นโยเกิร์ตดั้งเดิมของตุนหวงทุกคน อืม รสชาติโยเกิร์ตธรรมดา <laughs> เป็นโยเกิร์ตเนื้อไม่ได้หนืดมาก อารมณ์เหมือนเรากินโยเกิร์ตตามท้องตลาดของบ้านเราอะที่ไม่ใช่พรีไบโอติกอะเนื้อจะแบบเหลวๆหน่อย แต่ว่ามีความเป็นสักๆเม็ดๆนิดนึง แยกชั้นนิดนึง ไม่หวานจัด อันนี้คือสามหยวนก็สิบห้าบาทเนาะ ถ้าใครจะกินเล่นเอาคุณประโยชน์ก็ ก็ได้อยู่ ก็อันนี้จะว่าธรรมดา The best อะ จอยให้จอยให้เนื้อลาทุกคนกับเนื้อเหมาหนิวซาลาเปาเหมาหนิวทุกคนดีงามอยากให้ลองมาก ถ้ามาต้องโดน และปิ่งเนื้อลาทุกคนคือ แนะนำมากสองอย่างนี้ให้เป็น the best ถ้าเลือกหนึ่งอย่างเราเลือกเนื้อลาค่ะ เนื้อลาสับคือดีมากทุกคน ถ้าเป็นลาชิ้นอะมันยังมีความเหนียวอะแต่อันนี้คือ the best อืม นอกจากเนื้อลาข้างในอะแป้งข้างนอกเขาหอมนะทุกคน เป็นชั้นกรึบกรึบกรอบกรอบๆเหมือนโรตีบ้านเราอะแต่ว่าจำนวนชั้นเยอะกว่า ดีงามมากทุกคนถ้ามาต้องลองแนะนำให้ลองอันนี้ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ถ้ายังไงเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จือเสียงใต้หนีชู่แค่อยากพาไปเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เจเจียนค่ะ